นกอะไรเนี่ย ฮะ มาแอบไข่ในศาลเรา ฮะ ลูกนกที่ไหน ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะ นี่ ลูกนก ไข่นกนะเนี่ย เข้ามาอาศัยในศาลเราเลย เห็นไหมคะ นกที่ไหนมาไข่ทิ้งไว้ที่ศาลเรา เอ๊ะ เห็นไหมคะ นกอะไรเนี่ย ทำไมไข่เขาเป็นแบบนี้ นี่มาแอบไข่ทิ้งที่ศาลเรา เอ๊ะ เจ้าที่ก็ดูแลให้อย่างดีเลยนะเนี่ย นกอะไรมาไข่ทิ้งไว้ที่ศาลเรา ดูพ่อเจ้าที่ก็ดูแลให้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย ไข่นกสองฟอง นกอะไรคะเนี่ย